พระมงคลมิ่งเมือง พระพุทธรูปคู่เมืองอำนาจเจริญ บังเกิดขึ้นจากพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่บัดนี้ได้น้อมนำดวงใจของเหล่านาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากจังหวัดอำนาจเจริญ ให้บังเกิดความงดงาม สว่างไสว พร้อมก้าวเวียนประทักษิณ มุ่งกระทำการสักการะบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตที่เลื่อมใส เพื่อเตรียมก้าวสู่การเป็นบรรพชิต เป็นอายุพระศาสนา นับเป็นวันแห่งความปลื้มปีติของบิดามารดาและหมู่ญาติ ที่เหล่ากุลบุตรผู้มีบุญจะได้เข้ารับการบรรพชาเพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ในวันนี้คณะผู้ปกครองจึงได้พร้อมใจประกอบพิธีถวายบุตรหลานไว้ในความดูแลของคณะพระอาจารย์ จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคุณวีระเกียรติ สานุทัศน์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญ ให้เกียรติร่วมพิธีกรรม เป็นบรรยากาศแห่งความปลื้มใจ สุขใจไม่มีประมาณ ที่ได้ร่วมพลังสืบทอดพระพุทธศาสนา ในช่วงเวลาที่สงบและงดงาม นาคธรรมทายาทได้สำรวมกาย วาจา ใจ น้อมรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของบิดามารดาและหมู่ญาติ น้อมนำบุญกุศลที่บังเกิดจากความตั้งใจดีทดแทนพระคุณท่าน ก่อนจะได้ประคองดวงใจ ร่วมประกอบพิธีขอขมาต่อผู้ปกครอง เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ และเพื่อให้นาคธรรมทายาทมีดวงใจที่ผ่องใส พร้อมจะกระทำตามวัตถุประสงค์ในการบวชให้สำเร็จลุล่วง เพราะอีกไม่กี่นาทีนับจากนี้ ทุกท่านจะได้เปลี่ยนฐานะ มุ่งสู่การเป็นบรรพชิต สละสิ้นจากบาปอกุศลทั้งปวง กระแสทานแห่งบุญหลั่งไหล สร้างความปลื้มปีติใจ บัดนี้กุลบุตรผู้เปี่ยมศรัทธาได้ก้าวสู่พิธีบรรพชาอย่างถูกต้องตรงตามพระธรรมวินัย โดยพระครูสิริสมาจารคุณ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เจ้าอาวาสวัดโนนโพ เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ ธรรมทายาททุกรูปคือผู้มีบุญมาก เป็นผู้ได้โอกาสที่จะได้กระทำทุกช่วงเวลาในชีวิตอย่างมีคุณค่า สมความมุ่งหมายในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ บัดนี้ทุกรูปได้ถึงความเป็นบรรพชิต เป็นสามเณรหน่อเนื้อแห่งสมณะ ที่พร้อมฝึกหัดขัดเกลาจิตใจตน ก้าวตามสิกขาบท เดินตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้การบวชในคราวนี้บังเกิดเป็นพลานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ อย่างความปลื้มปีติใจไปสู่บิดามารดาและหมู่ญาติ นำความสงบแห่งธรรมไปสถิตกลางใจหมู่ชน พร้อมอุทิศตน ปกป้อง และฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง